สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมโล่เงินหนุ่มบางกะดีครับ
อ่า วันนี้ก็กลับมาต่อย muaythai อีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราเป็นยอดมวยสองแบบแล้วนะ
ใช่ครับ
ต่อยทั้ง muaythai และก็สากล
ครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างครับโล่เงิน
อ่า ไฟต์ล่าสุดก็ชนะดิวเซลเล็กครับ
ครับ ชนะไว้ที่รังสิตแห่งนี้แหละ
ใช่ครับ
นะครับวันนั้นต่อยพิกัดเท่าไหร่ยี่สิบสี่ป่ะ
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
วันนั้นร้อยยี่สิบสี่
ครับร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่ก็ต่อปอนด์หนึ่ง
อ๋อเขาต่อปอนด์หนึ่ง
ครับ
เราก็โอ้โหหนักเลยวันนั้นเตะเตะหนักต่อยแรงชนะไป
ครับ ครับผม
แล้วก็กลับไปทำการฟิตซ้อมไฟต์นี้เนี่ย ประมาณสักกี่สัปดาห์
สามสัปดาห์ได้สามสัปดาห์กว่าครับ
ครับ ก็ตามตารางการฟิตซ้อมเลย
ใช่ครับ
ค่ายมวยของผู้กองรันตอนนี้ปั้มกับใครบ้าง
ก็มีบิ๊กแบงครับมีฟ้าประธาน
ครับ
มี อ่า เพชรนิรันดร์ครับ
ครับ
ก็มีเยอะครับที่
แล้วสรุปเพชรนิรันดร์เลิกไหม
ไม่ครับ
อ๋อแค่ไปแต่งงานใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ตอนนี้กลับมาทำร่างกายแล้วครับ
อ๋อ ก็ยังสู้ต่อนะ
ใช่ครับ
ส่วนเราก็ซ้อมประมาณสักสามสัปดาห์
ครับใช่ครับ
แล้ววันนี้มาเหยียบตาชั่งครั้งแรกได้เท่าไหร่
ร้อยยี่ห้าพอดีเป๊ะเลยครับ
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยครับ
แสดงว่าน้ำหนักนี้มันสบาย
สบายครับ
ครับ ต่ำสุดของโลกเงินเนี่ยเท่าไหร่
ก็ยี่สิบสามทำได้ครับ
อ๋อยี่สามทำได้ยี่ห้าก็กินอิ่มนอนหลับนะ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ต่อพิกัดหนึ่งปอนด์ให้กับดอนคิง
ใช่ครับ
เกียรตินดีหรือรุ่งเรืองเกียรตินดี
ครับ
ในอดีตเคยเจอไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเจอเพราะว่าเหมือนเป็นมวยคนละเวทกันอยู่นะแต่ว่าวันนี้เราก็ปล่อยน้ำหนักขึ้นมา
ใช่ครับ
วางแผนไว้ยังไงอะเจอกับดอนคิง
ก็เดินตามสไตล์ครับ เตะต่อยครับก็ชวนเขาชวน
ครับ ชวนเขาออก
ใช่ครับ ก็ต่อยสนุกสนุกครับ
อืม ขอให้สนุกเร้าใจ
วันนั้นน้องก็ต่อยไว้ที่ตานะพี่นะ
ครับผม
ใช่ โล่เงินชกดีมากเลยล่าสุดนะครับ ร่างกายโอเคนะ
โอเคครับพี่
ปีนี้โล่เงินอายุเท่าไหร่ครับ
อ่ายี่สิบสองย่างยี่สิบสามครับ
จากจังหวัด
อ่า อุบลราชธานีครับ
น้ำหนักปล่อยๆก่อนคุมเลย
อ่าหกสิบหกสิบเอ็ดครับ
ประมาณหกเอ็ดเนาะ
ครับ
ต่ำสุดก็ยี่สาม
ครับ
โอเค โล่เงิน
ครับผม
ฝาก FC ฝากแฟนมวยทั่วประเทศหน่อยครับ วันนี้ชกคู่เอกช่องทรู
ครับก็ฝาก FC โล่เงินดาบรันสารคามครับ FC ทั่วประเทศครับ ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมนะครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับ โอเค ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับน้องชายโชคดีนะครับเจอกัน
ครับ ครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
นี่ครับ ครับผมดอนคิงโยธรักษ์มาได้ครับ
ครับไฟต์นี้ก็กลับมาใช้ดอนคิงเหมือนเดิมนะเป็นยังไงการเตรียมตัวไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ครับ ก็สามอาทิตย์เต็มครับ
ครับ ซ้อมอยู่
ซ้อมอยู่ภูเก็ตครับโยธรักษ์มวยไทย
อ่า โยธารักษ์มวยไทยตอนนี้ใครเป็นผู้ปล้ำบ้างอะ
ก็มีหลายคนครับ มีพี่เพชรทวีสวัสดีใจ
ครับ
แล้วก็มีเพชรวัลลบมีบัวเขียวก็มีฝรั่งเย
อืม โอ้ตัวใหญ่เลย
ครับ
น้ำหนักวันนี้เหยียบตาชั่งครั้งแรกได้เท่าไหร่
ร้อยยี่หกจุดเก้าครับ
ลดจุดเก้า
ครับ
วันนี้เขาต่อให้เราปอนด์หนึ่งนะ เพราะว่าโล่เงินเขาสดเหลือเกินนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ผลงานเราเป็นไงบ้างหลัง
ก็มีเพชรนคราชแล้วก็มาชนะนคราชครับ
ๆ ครับ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดอ่ะ
เนี่ยล่าสุดมาแพ้นคราช
อ๋อแพ้นคราช ชนะนคราชก่อนแล้วก็แก้มือแพ้ที่นี่แหละใช่ไหมนะครับ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้วางแผนไว้ยังไงดีเจอกับนักชกกำปั้นหนักอย่างโล่เงิน
ก็ครับก็เก็บอาวุธเขาครับบางแข้งซ้ายอีกทีครับ
ครับ
ครับ
อาวุธทางซ้ายเขาหนักนะเตะเขาก็หนักต่อยเขาแรง
ใช่
เราก็คงจะสู้ในใช่ไหม
ครับมี ที่วางแผนมาแล้วครับแก้เกมมาแล้ว
อ่า แก้เกมมาแล้ว
ครับ
ทุกอย่างพร้อมหมด
พร้อมหมดแล้ว
น้ำหนักเต็มเวท
เต็มเลยครับ
พิกัดนี้
ครับ
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
จากจังหวัด
จังหวัดระนองครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบสองครึ่งครับ
อ่า ประมาณหกสองครึ่ง ก็ใหญ่กว่าเขาประมาณสักโลหนึ่งได้ เพราะว่าเวทนี้เราถือว่าเต็มเลยนะร้อยยี่หกนะ
เต็มครับ
อ่าพูดอะไรกับแฟนมวยทางบ้านหน่อยครับ
ก็ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับคืนนี้ครับ จะแจ้งเกิดมาให้ได้ครับ
โอเค ขอบคุณครับ นี่คือดอนคิงคู่เอกช่อง True for You ครับ